สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ วันนี้เจ้าออนก็มีโอกาสนะคะ จะโทรไปหาพ่อผู้ใหญ่ใจดี เอ่องวดที่ผ่านมาพ่อผู้ใหญ่ใจดีให้มาค่ะ เก้า ตัวเดียวนะคะ สายวิ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้เจ้าออนก็ จะพาไปสัมภาษณ์กันนะคะว่าเอ่อพ่อมีแนวทางอะไรบ้างนะคะเพื่อที่ เอฟ ซี เจ้าออนจะได้มี โอกาสไปดึงรัฐบาลไว้ก่อนนะคะเผื่ออีก สองสามวันเลขมันจะดังนะคะ เราก็เลยตามให้เลยเจ้าออนก็เลยตามให้เลยนะคะ วันนี้เจ้าออนก็แต่งตัวแปลกๆนะคะ วันนี้เป็นวันพระนะคะเจ้าออนก็ไปทำบุญมาค่ะยังไงก็ขอให้ เอฟ ซี ของเจ้าออนปังๆทุกคนนะคะเจ้าออนก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะ ที่คอยติดตามเจ้าออนมาตลอดนะคะ ถึงแม้ว่าช่องเจ้าออนยังไม่ค่อยยังไม่ยังยังไม่โตเพิ่งพอเจ้าออนก็เพิ่งเดินเข้ามาในสายยูทูบเบอร์นะคะเจ้าออนก็หวังว่าอนาคตของเจ้าออนช่องเจ้าออนก็จะปังๆนะคะยังไงก็คอยเป็นกำลังใจให้เจ้าออนด้วย ไปรับฟังรับชมพร้อมๆกับเจ้าออนเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
เหรอ
สวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้ดีใจจังเลยค่ะ ดีใจมากเลยเอ่อพ่อให้วิ่งก้าวตรงๆนะคะ เอฟ ซี ขา
ครับ
พ่อใจดีจากกทมนะคะพ่อให้เก้า
ครับ
เก้าตรงๆนะคะ สายวิ่งนะคะ เห็นไหมคะ ประจักษ์แต่พยานพ่อโอ้ยพ่อแล้วเป็นไงบ้างคะ ที่กทมถูกกันเยอะไหมคะพ่อ
ก็ไม่ ถูกเยอะเท่าไหร่ครับเพราะมันเป็นเลขวิ่งเลขสองตัวมัน ไม่ค่อยเข้า
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ก็ขออย่างน้อยๆนะคะเลขวิ่งถ้าเลขวิ่งแม่นเนี่ยถ้า เอฟ ซี เอฟ ซี มาได้มาอีกตัวหนึ่งก็มาจับคู่กันอย่างเงี้ยนะพ่อมัน
ใช่ครับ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 
ใช่มันก็จะเป็นมันก็จะเป็นแนวทางที่ดีเนาะพ่อเนาะโอ้ยดูครับพ่อเก้ายังอยู่
ครับ งวดนี้เอาสามตัวอะไรนะ
ค่ะ พ่อเก้ายังอยู่นะพ่อเนาะงงมากเลยอะ งวดนี้ก็ยังมีเก้าใช่ไหมครับพ่อขา
ใช่
อ๋อค่ะ อืม
จับคู่
แสดงว่าแสดงว่าพ่อแสดงว่าพ่อได้มาแล้วสิคะงวดเนี้ย
วิ่ง ได้แล้วแต่ยัง ไม่สรุปเลขยังไม่ได้แต่ว่าตัวเข้ามันได้อยู่ตัว
อืมค่ะ
ตัวเข้าตัววิ่งตัวอะไรมันได้อยู่
ค่ะเอาหอมปาก
ทั้งบนทั้งล่างแหละเพราะว่าทำไว้แล้วเมื่อคืนนี้
ค่ะ ค่ะเอาหอมปากหอมคอเผื่อ เอฟ ซี จะไปดึงรัฐบาลไว้ก่อนนะพ่อเนาะ
ครับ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 
ค่ะ อ่ะค่ะพาพ่อหนูพร้อมแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
ข้างบนนะเอาข้างบนก่อน
ค่ะ
วิ่งสี่
บนนะคะวิ่งนะคะ เอฟ ซี ค่ะ
เออวิ่งสี่
สี่ค่ะ
แล้วที่จับคู่สามตัวนะ
ค่ะ
สามสามเก้าสี่
สามเก้าสี่ค่ะ
สามเจ็ดหกเอเจ็ดหกสาม
เจ็ดหกสามค่ะ
เจ็ดหกสี่
แล้วก็เจ็ดหกสี่ค่ะ
ทีนี้ก็สองตัวนะครับสองตัว
ค่ะสองตัวค่ะ
สองตัวงวดนี้จะมีลายหางหน่อยนะครับสี่หางทั้งหมดนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ตัดเลยสามหางสี่หางนี่นะไม่ไม่ตัดแล้วก็ต้องไม่กลับด้วย
ค่ะ ค่ะ
สี่สอง
สี่สองค่ะ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดค่ะ
สี่เก้า
สี่เก้าค่ะ
แค่นั้นแหละ
อื
ข้างบน
ม สามตัวนะคะ
ครับข้างล่างครับ
ค่ะ
ข้างล่างวิ่งหกครับ
ล่างวิ่งหกนะคะ
ครับ
ค่ะ
หกสองหกเก้าครับ
หกสองหกเก้าค่ะ
ครับมีแค่นี้แหละ
อืม เอฟ ซี ขาพ่อก็ให้ไม่เยอะนะคะ วิ่งบนก็มีสี่จับคู่ก็มีสามเก้าสี่เจ็ดหกสามเจ็ดหกสี่ค่ะ
ครับ
แล้วก็สอง
ครับครับแค่นั้นแหละ
แล้วก็สองตัวบนก็มีสี่สองสี่เจ็ดแล้วก็สี่เก้าวิ่งล่างก็มีหก
ครับแค่นั้นแหละ
มีหกมีหกมีหกสองมีก็มีหกเก้าค่ะ เอฟ ซี ค่ะ
ครับ
โอ้ยพ่อหนูใจดีมากเออหนูดีใจมากนะครับพ่อที่ที่ที่แบบ
อืมอืมอืม
พ่อเข้าแบบตรงๆเลย อย่างน้อยๆก็เป็นเลขวิ่งนะคะพ่อขา
อืม อืม
แล้วเดินดีค่ะ
งวดนี้มันไม่เข้าตรงๆแล้วมันจะเข้าสามตัวแล้วนะงวดนี้บอกไปก่อนนะ
เอฟ ซี ได้ยินไหมคะพ่อบอกเข้าสามตัวตรงๆนะคะ ขอบอก
สามเก้าสามเก้าสี่นะผมตัวเต็งผมไว้นะมาแน่นอนงวดนี้
เอฟ ซี ค่ะพ่อเต็งไว้นะคะสามเก้าสี่นะคะ ขอบอกนะคะยังไงก็
ครับตัว ครับตัวเต็งมาเลยนะตัวเต็งมาเลยนะสามเก้าสี่นี่นะ
ค่ะ แล้ววิ่งวิ่งนี้พ่อพ่อก็มั่นใจไหมคะ
ครับมั่นใจครับ
เอฟ ซี ขา เอฟซี
แต่ว่าตัวเด่นมันตัวสี่แต่ว่าตัวรองมันตัวสามแต่ว่าผมข้างบนนะแต่ว่าผมจับสี่
ค่ะ ค่ะ
เออไม่ใช่ละสูตรผมเนี่ยถ้ามันตามไปเรื่อยๆมันจะรู้จะรู้เพราะอะไรมันไม่มันไม่นานหลายงวดเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็คงเข้าอยู่ไม่เข้าสองตัวก็เข้าสามตัวครับ
อ๋อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ก็ได้ยินนะคะว่าพ่อเขามั่นใจว่าเลขพ่อเนี่ยจะเข้าตลอดแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเนาะ
เออนั่นแหละนั่นแหละจะเป็นแบบนี้แหละ
ค่ะ โอ้โอ้โอ้ดีใจดีใจแล้วเอ่อสุดท้ายนี้เจ้าออนก็ต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณพ่อมากๆเลยที่สละเวลาให้นะคะสละเวลามาให้เอฟซีนะคะเผื่อเอฟ
ครับ ครับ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 
ซี จะไปดึงรัฐบาลไว้ก่อนนะพ่อเนาะเดี๋ยวโค้งสุดใกล้ๆโค้งสุดท้ายเดี๋ยวเจ้าออนจะโทรหาพ่อใหม่นะคะ
ครับ ครับครับครับแต่ว่ามันก็ อะไรล่ะมัน มันสรุปได้แล้วมันก็ไม่มีเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่แหละครับ
ค่ะเผื่อพ่อจะมีเลขฝันดีๆนะคะเผื่อจะมีแนวทางอะไรอีกเนาะ
ครับเพราะผมไม่ได้ฝันเลยครับส่วนมากผมจะล็อกให้เลย
อ๋อ อ๋อค่ะแสดงว่าสูตรสูตรนี้สูตรสูตรเด็ดเลยใช่ไหมครับพ่อคะ
ครับครับสูตรเด็ด
โอ้ค่ะยังไง เอฟ ซี ก็
ของ เดี๋ยวตามไปด้วยนะเดี๋ยวเลขของผมนี่ไม่ต้องกลับส่วนมากมันเลขล่างเลขบนนี่มันจะมาก็มาต้นโตเลยสองสองตัวนี่นะ
ค่ะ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  เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ก็ได้ยินก็พร้อมๆกันเนาะพ่อบอกไม่ต้องกลับนะคะ พ่อขาอย่างไงหนูต้องขอบคุณพ่อมากๆนะคะ
ครับ ครับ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 
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับโชคดีครับ
ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ก็ได้ยินมาพร้อมกับเจ๊ออนนะคะว่าพ่อผู้ใหญ่ใจดีนะคะให้มานะคะวิ่งบนสี่แล้วก็สามตัวก็มีสามเก้าสี่แล้วก็เจ็ดหกสามแล้วก็เจ็ดหกสี่นะคะ แล้วก็สองตัวบนนะคะก็มีสี่สอง สี่เจ็ด สี่เก้านะคะวิ่งล่างก็มีหกนะคะเด่นเด่นหกแล้วก็หกสองแล้วก็หกเก้านะคะถ้า เอฟ ซี ทันหรือไม่ทัน เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอเอาไว้นะคะยังไงจะช่องเจออนก็เป็นเพียงช่องแนวทางในการตัดสินใจให้ เอฟ ซี เท่านั้นนะคะยังไง เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาด้วยตัวของตัวเองนะคะแต่พ่อก็สายวิ่งนะคะสายถ้าเลขวิ่ง พ่อค่อนข้างที่จะโอเคนะคะแล้ว เอฟ ซี ได้หนึ่งตัวแล้ว เอฟ ซี ก็ไปไปจับตัวอื่นมาผสมกันนะคะเพื่อจะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะเจออนมีเพจนะคะช่องเจออนพารวยเหมือนกันค่ะเจออนจะปล่อยเลขฮานอยกับเลขลาวค่ะ นะคะยังไง เอฟ ซี ก็ลองเข้าไปดูนะคะยังไงเจออนก็ฝากช่องด้วยช่องเจออนพารวยนะคะค่อยๆเดินไปด้วยกันกับเจออนนะคะเจออนก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะที่คอยติดตามแล้วก็ยังไม่ทิ้งเจออนนะคะขอขอบคุณมากค่ะและขอ เอฟ ซี ของเจออนปังๆนะคะโชคดีค่ะ